สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองลำพูน สืบสานต่อยอดกิจกรรมพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองลำพูน ร่วมต้อนรับประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน ในการติดตามการขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสอง ผู้นำต้นแบบ ตัวอย่างที่เห็นจริง ผู้นำต้องทำก่อน บูรณาการร่วมกับโครงการ ลำพูนโกรกรีน ที่ว่างสร้างอาหาร และร่วมกิจกรรมเก็บผลผลิตที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมดังกล่าว เพื่อนำไปประกอบอาหาร และแบ่งปันสู่ชุมชน ร่วมประชุมกรมการพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งกองทุนชุมชน ตามหลักธรรมาภิบาล และการเข้าถึงแหล่งทุน ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี อำเภอเมืองลำพูน ครั้งที่ สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อพิจารณากลั่นกรอง และให้ความเห็นชอบโครงการ ประเภทเงินทุนหมุนเวียน และเงินอุดหนุน ตลอดจนรายงานผลการดำเนินงาน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเมืองลำพูน ให้คณะอนุกรรมการรับทราบ ร่วมกันเก็บผักสวนครัว ที่ได้จากการขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสอง ผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง ผู้นำต้องทำก่อน บูรณาการร่วมกับโครงการ ลำพูนโกกรีน ที่ว่างสร้างอาหาร ณ บ้านพักปลัดจังหวัดลำพูน และบ้านพักนายอำเภอเมืองลำพูน มอบให้กับ นางปนัดดา เนาวรัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลำพูน และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน มอบทุนอุปการะเด็ก โครงการสานฝัน ปันสุขเพื่อน้อง กองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เดินหน้าขับเคลื่อนการน้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสอง อย่างต่อเนื่อง โดยร่วมกันปรับปรุงแปลงผัก ณ บ้านพักปลัดจังหวัดลำพูน และบ้านพักในอำเภอเมืองลำพูน เพื่อเตรียมพื้นที่ และปรับปรุงดิน เตรียมปลูกผักสวนครัวรอบใหม่ และได้นำผลผลิตแบ่งปันข้าราชการ ในสังกัดอำเภอเมืองลำพูน